เขามีความเป็นมิตร
ได้มาแล้วทุกคนช็อกโกแลต
ตอนนี้ช็อกโกแลตเป็นมิตรเต็มหัวไปหมด ต้องขับรถไปตามล่าหาตามเซเว่นแล้วว่ามันจะมีไหมช็อกโกแลตเป็นมิตร ต้องได้กินและวันนี้ลุยเลย นี่คือเซเว่นที่ 1 มาดูซิว่าจะได้กินไหมช็อกโกแลตเป็นมิตรของเรา เดินเข้าไปหาก่อนเด้อ ในที่สุดก็หาเจอแล้วจ้า ฟลุกมาก ไปเซเว่นแรกก็เจอเลย เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเป็นมิตรแค่ไหน แล้วมันจะเป็นยังไง นี่ โอ้โห เหมือนในที่เขารีวิวกันเลยอะ แค่แกะออกมาก็เป็นมิตรแล้ว <laughs> นี่มันจะเป็นแบบนี้ จะลองชิมนะ เป็นมิตรมาก ถ้าเปรียบกับเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน หวานมากมาก ละมุน นุ่มลิ้น เป็นคนที่ใครๆก็อยากคบ สาวหวาน หวานเจี๊ยบ เป็นเบาหวานไหมวะนี่ <laughs> คนไม่ชอบกินหวานด้วย เธอเป็นมิตรที่ดีมาก เธอเป็นมิตรที่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ใครได้สัมผัสเธอ จะต้องหลงรักเธอทันที หลงรักเธอตั้งแต่คำแรก เป็นมิตรตั้งแต่คำแรก